ขอขออนุญาตเลย
วิดีโอวิดีโอ
ขออนุญาตครับ
วันนี้งานเป็นไงบ้างครับ
ไม่ต้องยุ่ง
โอเคไหมครับ แล้วตอนนี้มีละครเยอะไหมครับ มีงานมีงานเยอะไหม
แฟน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 
แบบ
มีแฟนหรือยังแฟนแฟนหรือยัง
มีมีแล้วมีแฟนหรือยังครับมีแฟนหรือยัง
สำนักอะไรคะเราอ่ะ
ประโยคนี้ พร้อม ห้าสี่สามอ่ะใบเฟิร์นขาครบรอบอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้ว
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะจะ สามสิบ แล้ว
ยี่สิบแปดนะคะ ไม่ใช่จะสามสิบนะคะ
ยี่สิบแปดนะคะอีกสองปี
ค่ะ
ก็ดีค่ะ ก็เหมือนวันปกติเป็นวันทำงาน แต่ก็รู้สึกมีความสุขเพราะว่าทุกคนก็แบบดูแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรใส่ใจ แล้วก็อยากให้เป็น birthday อะไรอย่างเงี้ย
มีความพิเศษอะไรบ้างปีนี้มีทำบุญหรือว่าแฟนคลับทำอะไรให้ไหม
ทำงานค่ะแต่ว่าแฟนคลับก็จะทำคลิป
อย่างเดียวเลย อืม
แบบว่ารวบรวมจากคนต่างๆ มาอวยพร แล้วก็มีพี่นกจริยาก็มีเค้กแล้วก็ Happy Birthday ในกองอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะมีลูกค้าต่างๆ ก็จะส่งดอกไม้ของขวัญมาให้
เออปกติทุกๆปีเฟิร์นจะแบบว่ามีการแบบได้เจอกับแฟนคลับปีนี้ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีย้อนหลังอะไรจัดงานหรืออะไรยังไงไหมคะปีนี้
ปีนี้ถ้าจะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าคิวแน่นมากๆเลย ก็เลยอาจจะยังไม่มีแต่เฟิร์นเชื่อว่าทุกคนเข้าใจค่ะ
เออ
มีของขวัญพิเศษไหมเฟิร์นที่
อืม
มีไหม
ของขวัญอะไรจากทุกคนก็พิเศษหมดเลย
เออได้อะไรมาบ้างนอกจากเค้ก ได้อะไร
ลูกโป่งค่ะ แล้วก็ดอกไม้
ลูกโป่ง เออคนรอบตัวล่ะคะเพื่อนๆเซอร์ไพรส์เลยไหม
มีมีเซอร์ไพรส์ได้วันหนึ่งก่อนวันเกิดค่ะ เพราะว่าวันนั้นเหมือนแบบถ่ายงานแล้วเสร็จค่อนข้างแบบก่อนเวลานิดหน่อยอะไรเงี้ยก็มาที่ห้องก็จัดดอกไม้ให้กินข้าวกินส้มตำอะไรกันง่าย ๆ ที่ห้อง
อ๋อ
คือของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดคือส้มตำ
ซี่เฟิร์นเลี้ยงเพื่อนด้วยค่ะ แต่สนุกดีค่ะ เป็น moment ที่น่ารัก
เออปีนี้นี่การที่เราแบบเป็นปีทองของเรางานเยอะขึ้นเงี้ยมันถือเป็นของขวัญพิเศษให้เราไหมคะ
ก็เป็นของขวัญนะ มันแบบมีชีวิตที่เราอยากมีมีงานที่เราอยากทำทุกวันอะไรเงี้ยแค่นี้ก็ดีมากๆแล้วค่ะ
หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยโควิดทุกอย่างสะดุดแต่งานเฟิร์นไม่สะดุด
อืม อืม
ช่วงโควิดก็สะดุดแล้วก็พอพอมันดูเยอะเพราะว่าก็เลื่อนมาจากช่วงนั้นแหละค่ะ
อ่า เออแต่ว่างานเราก็มีการจองคิวไว้แน่นก่อนที่จะเจอโควิด
ใช่ มันก็มีการ plan ไว้ประมาณนึงเลยค่ะ แล้วก็จริงๆมันจะไม่ได้ชนกันหนักขนาดนี้ แต่ว่าพอมันเลื่อนมาทุกที่ก็อยากเร่งถ่ายอยากฉายแล้วก็เข้าใจเขา
อืม
แล้วเราก็พยายามแบบอยาก manage ให้มันได้มากที่สุด
อืมอย่างละครล่ะครับเฟิร์นเพราะว่าเราต้องรับละครแบบคิวตอนนี้มันต้องข้ามปีแล้วพอมันแบบคิวมันสะดุดช่วงโควิดไปอะไรเงี้ยตอนนี้มันยังไงบ้างต้องมียกเลิกไปบางเรื่องหรือว่าอะไรยังไงไหม
ไม่ยกเลยค่ะเฟิร์นก็ <laughs> ทำทำทำทุกเรื่องเลยค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเปิดพร้อมกันประมาณสามเรื่องที่เฟิร์นต้องถ่ายพร้อมกัน
ต้องต้องคิวมันต้องถี่กันนะหรือยังไง
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีคิวหลักที่ล็อกมาไว้ก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุดมาวันไหนว่างสักวันหนึ่งก็ว่างวันสองวันต่อต่อคิวนั้นก็จะเอาไปให้อีกเรื่องหนึ่ง
เคยบอกเคยบอกว่าคิวเต็มถึงปีห้าห้าห้าหกตอนนี้ต้องเลื่อนไปอีกไหม
อืม อืม
มันอาจจะเสร็จเร็วก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้อะไรเงี้ยมันก็ยังยังไม่แน่ใจค่ะ
เออ เออเหนื่อยไหมคะพอแบบว่าเหมือนต้องแบบสลับ character แล้วต้องถ่ายละครพร้อมกันหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
อืมก็มีงานทำมันก็ดีแล้วเนาะแล้วก็ <laughs> ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนตัวเองให้แบบ
อืม เออ
จัดการกับชีวิตตัวเองให้ได้ จัดการกับการระบบการวางตัวละครของตัวเองให้ได้อะไรอย่างงี้ดี
เฟิร์นทำไมทำงานเยอะขนาดนี้หลายคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรแบบเราทำงานเยอะดูดูแบบตัวนิดเดียวแต่ทำงานหนักเกินตัว
เออ อืม
แต่หนูนอนพอนะคะ นอนพอก็ทุกอย่างก็จะค่อนข้าง happy ค่ะ
แต่คือสุขภาพเราก็แข็งแรงปกติไหม
ใช่ คือเราก็ดูแลปัจจัยพื้นฐานของเราเรื่องการนอนการกินอะไรการดูแลตัวเองพื้นฐานให้มันดีแล้วก็แล้วก็มีแรงแล้วก็คงโชคดีที่หนูรู้สึกว่าหนูได้ทำงานที่หนูรักมั้งมันเลยไม่เหมือนว่าโอ้ยคนตื่นเช้ามาทำงานมันคือตื่นเช้ามาแล้วก็ได้ทำอะไรที่มันสนุกเดี๋ยววันนี้เล่นเรื่องนี้ได้ถ่ายซีนนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยสนุกไปหมด
ไม่คิดเลยว่าชีวิตตัวเองอยู่กับงานมากเกินไปจนแบบว่าไม่มี timing ทำอย่างอื่นเลย
ก็คิดเหมือนกันค่ะถ้าหยุดงานคงไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะค่ะคงงง
เคยคิดไหมว่าอยากจะพักผ่อนไปไปไกลๆสักพักเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีช่วงที่ว่างว่างแล้วก็งงไม่รู้ว่าคนอื่นตอนกลางวันเขาทำอะไรกันแล้วโทรไปหาผู้จัดการว่ากลางวันคนอื่นเขาทำอะไรกันอะที่ไม่ต้องเดินห้างแล้วมันรำคาญหนูมากบอกว่าออกไปยืนตากแดดไปอะไรเงี้ยหนูก็อ๋อหนูคงชอบทำงานแล้วหนูไม่รู้จะทำอะไร
เฟิร์นเคยคิดไหมว่าชีวิตเราเหมือนแบบว่าไม่ค่อยได้ออกไปแบบ
ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของเราเป็นยังไง
ใช้ชีวิตวัยรุ่นใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
วัยรุ่นก็ใช้สมัยเรียนก็มีเพื่อนๆมหาลัยอะไรเงี้ยทำเต็มที่เหมือนกัน
ก็คือผ่านการเละ
เรื่องการเที่ยวก็ทำเต็มที่เหมือนกันค่ะ
ผ่านการเละเทะมาแล้ว
ก็ไม่ถึงกับเละเทะแต่ก็มีความสุขในช่วงเวลานั้นกับเพื่อนๆกับอะไรได้ใช้ชีวิตเป็นแบบเรียนก็เรียนเต็มที่ไปแล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้โหยหาชีวิตแบบวัยรุ่นเหมือนคนอื่นเท่าไหร่
กองถ่ายคนสนุกมากๆเลยนะคะช่างหน้าช่างผมพี่ๆอะไรคือเฮฮาเหมือนอยู่กับเพื่อนเลยค่ะ
สนุก
เงินมีที่เก็บไหมฮะ
เงินยังมีที่เก็บอยู่ค่ะยังมีที่เหลือเก็บเยอะเลย
ตอนนี้นี่งานยังเข้ามาได้อยู่ไหมครับเฟิร์น
ได้ค่ะ
รับได้
ยังมีคิวว่าง
ยังมี
เดี๋ยวไว้ค่อยหากันค่ะแต่ว่าน่าจะได้
คือถ้าแทรกได้ก็คือ
ยินดีค่ะ
ทำงานเยอะขนาดนี้เอาเงินเอาเงินไปเก็บที่ไหน
อย่าทะเลาะกันค่ะ
มันรู้ความลับ
ไม่ได้เยอะเงินไม่ได้เยอะค่ะชอบทำงาน
รู้สึกยังไงกับคำว่านางเอกขาขึ้นคะ
เราเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่รู้สึกอะเฟิร์นก็ได้รู้สึกว่าช่วงนี้งานเยอะแต่ช่วงนี้งานน้อยไม่ได้รู้สึกว่าแบบขึ้นขาลงหรืออะไรค่ะ
เออแต่เราก็รู้สึกว่างานเราก็เยอะจริงๆช่วงนี้
ใช่
ไม่ต้องไปหมูต่อแล้วเนาะ
ไม่มู
ไม่ต้องพึ่งใช่ไหมไม่ต้องพึ่งแบบนั้นเลย
ก็ไม่ค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้มู
เออ
กลัวทำผิด
เออ อ่ะโอเคค่ะ
รูปอินเสิร์ตหน่อย